ดังนั้นเราจะต่อสายไปที่
เราจะต่อสายไปที่คุณชัยวัฒน์นะคะ ลิ้มลิขิตอักษรนะคะผอ.สำนักอุทยานแห่งชาตินะคะสวัสดีค่ะผอ.ชัยวัฒน์คะ
สวัสดีครับคุณชัยวัฒน์
สวัสดีค่ะ
ครับคุณอมรรัตน์พี่ดนัยสวัสดีครับ
โอเคผมเขย่าขวดไปตามสมควรแล้วล่ะผมถามสั้นๆเลยนะใครสั่งใครสั่งให้เฉือนป่าทับลาน
ค่ะ
<laughs> คือแนวทางแก้ไขของมติครม.เนี่ย ก็เกิดมาจาก นักการเมืองในพื้นที่ เสนอไป ผู้ตรวจการแผ่นดิน เข้าช่องทางนี้นะพี่ดนัยแล้วก็เอาเข้าไปในคณะกรรมการแล้วก็เสนอครม.ผ่านช่องทางเล็กๆแล้วก็ซึ่งเป็นช่องว่างของกฎหมายเสนอความเห็นได้แล้วก็ผ่านครม.ในขณะเดียวกันเนี่ยซึ่งผม สรุปสั้นๆให้พี่ดนัยฟังว่าการแก้ไขปัญหาเนี่ยมันไม่ได้แก้ไขปัญหาเบ็ดเสร็จเพื่อประชาชนคนทั่วไป
ค่ะ
หนึ่งปัญหาที่มันเกิดขึ้นในทับลานเนี่ยก็คือสปก.เนี่ยไปออกเอกสารสปก.สี่ขีดศูนย์หนึ่งเนี่ยทับในพื้นที่ป่าอนุรักษ์ ออกนอกเขตสปก.เนี่ยเข้าไปในพื้นที่ป่าทับลาน
ครับ
สองกลุ่มนายทุนเนี่ยไปซื้อที่ดินซื้อขายเปลี่ยนมือ ที่เราสำรวจประชากรประชาชนที่เคยอยู่มาก่อนเนี่ย แล้วก็ไปสร้างโรงแรมรีสอร์ทอันนี้ก็เป็นคดีที่เราจับมาสี่ร้อยกว่าคดีปัจจุบันเนี่ยห้าร้อยกว่าคดี
ครับ
ค่ะ
อันนี้คือ คือทิศทางของการแก้ไขปัญหามันไม่ใช่แก้ไขปัญหาเพื่อประชาชนคนยากไร้หรือผู้ที่ไม่มีที่ทำกินสองประเด็นนี้เองซึ่งนำเข้าไปสู่กับครม.แล้วก็นำเสนอครม.เมื่อที่สิบสี่มีนาหกหก แล้วก็ให้เราจัดทำแต่ก่อนหน้านั้นเนี่ย คณะกรรมการอุทยานแห่งชาติ โดยที่มีท่านรัฐมนตรีเป็นประธานเนี่ย ก็มีความเห็นแย้งอยู่แล้วว่าไม่เห็นด้วยกับการที่จะเฉือนป่า สองแสนหก ออกจากพื้นที่อุทยานแห่งชาติทับลานเราคัดค้านมาตลอดนะครับแต่ว่า ปัญหาคือมติครม.เนี่ย ก็พยายามที่จะ อะไรอ่ะ คืออาจจะ ใช้คำว่าลักหลับไหมหรือว่าเอาเงียบๆแล้วซึมๆมาแล้วก็
ครับ ครับ ครับ
มาให้กรมดำเนินการทางเราเองเราก็เห็นว่า
ครับ ครับครับ
มันไม่ชอบ
ครับ
ด้วยระเบียบด้วยด้วยกฎหมาย
ครับ
ค่ะ
เลยต้องออกมานำเสนอข้อมูลบางส่วนให้กับประชาชนเข้าใจครับ
ครับ ครับ โอเค
อืม
ผมสอบทานนิดหนึ่งนะครับผมย้อนกลับไปนิดหนึ่งครั้งแรกเลยตอนแรกเลยคุณชัยวัฒน์บอกว่ามัน kick off จากนักการเมืองท้องถิ่นร้องไปที่ผู้ตรวจการแผ่นดินใช่ไหมฮะ
ครับ
เอากันชัดๆเลยนาทีนี้ใคร
ใคร เปิดมาเลยดีกว่าไหมคะว่าเป็นใครคะ
ใคร นักการเมืองท้องถิ่นใคร
เออก็เขามีตัวตนอยู่แล้วพี่ดนัยมัน มันชัดเจนอ่ะตอนนี้เราก็พยายามที่จะ คือความไม่ถูกต้องอะนะมันไม่ได้มันไม่ได้อยู่ไม่อยู่เหนือกฎหมายแต่วันนี้ความไม่ถูก
ครับ
ค่ะ
ต้องเนี่ยพยายามที่จะเอาสิ่งที่ผิดกฎหมาย
ครับ ครับ
อยู่เหนือกฎหมายแล้วก็สิ่งที่ผิดทำให้เป็นถูกผมว่า
โอเค โอเคโอเค
ค่ะ
มันมันไม่ใช่ครับ
โอเคโอเคเข้าใจเข้าใจถ้าไปเปิดชื่อนักการเมืองท้องถิ่นประเดี๋ยวจะเป็นคดีความถ้าฉะนั้นผมถามใหม่ นักการเมืองท้องถิ่นกลุ่มนั้นมีผลประโยชน์อะไรตรงนั้นครับ
โอ้ซับซ้อนมากครับพี่ดนัยคือ คือโรงแรมรีสอร์ทเนี่ยก็เป็นของกลุ่มพวกเขาอยู่แล้ว
อืม
นะครับสองก็ก็เป็น เคสของข้าราชการชั้นผู้ใหญ่มีทั้งข้าราชการเกษียณ ยศใหญ่ๆทั้งนั้นแหละครับที่ไปซื้อที่ดินตรงนั้นแล้วก็พยายามที่จะจัดการพื้นที่ตรงนี้กันออก
อ๋อครับ โอเค
ใน
โอเค
ในทั้งหมดที่เราคุยกันอยู่เนี่ยครับ
โอเค โอเคเข้าใจละ คำถามก็คือผู้ตรวจการแผ่นดินไปเล่นด้วยกับเขาได้อย่างไรไปเล่นด้วยกับเขาทำไม รับลูกแล้วก็ส่งต่อไปที่ครม.ใช่ไหมครับคำถามก็คือ ผู้ตรวจการแผ่นดินมาตรวจสอบอะไรอย่างไรทำไมจึงรับลูกครับ
อ่าเอาตรงนี้เลยพี่ดนัยผมเอาชัดเลย วันนี้ผู้ตรวจการแผ่นดินผู้ที่รับเรื่องและผู้ที่เสนอเรื่องนะครับขอให้อ่าสคตชหรือคณะกรรมการหรือคตช อ่าผู้ที่มีอำนาจตัวนี้ไปลองตรวจสอบดูนะครับ ก็มีที่มีที่ดินมีรีสอร์ทมีเครือเครือญาติเครือข่ายตนเองเนี่ยอยู่ในทับลานทั้งหมด
เอ้า
อ่า
แล้วครับ
เอาให้ชัดนะครับผมผมผมไม่ไม่ไม่ไว้หน้าใครแล้วล่ะตอนนี้
หมายความว่า
ถ้าพูดถึงกร
หมายความว่าเส้นทางของเรื่องกว่าจะมาเป็นวันนี้เส้นทางของเรื่องมันชุดโดยนักการเมืองท้องถิ่น โดยอดีตข้าราชการที่มีผลประโยชน์ตรงนั้นอะไรก็แล้วแต่ แล้วก็ ส่งส่งลูกผ่านผู้ตรวจการแผ่นดินผู้ตรวจการแผ่นดินก็ส่งลูกตามตามขั้นตอนก็ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็จะมีคณะกรรมการนโยบายที่ดินดังนี้เป็นต้นนะครับปรากฏว่าทุกๆข้อต่อของกลไกรัฐมีบางคนเข้าไปมีผลประโยชน์อีลุงตรงนั้นกับตรงนั้นด้วยถูกไหมฮะ
ถูกครับ
เอา เหรอฮะ โอ้
เรื่องนี้นะพี่ดนัยมันไม่ใช่เรื่องอที่จะแอบกันทำนะครับแล้วก็การที่ไปมาไปมาหรือเข้าไปตรวจสอบหรือการตั้งกลุ่มก้อนเนี่ย
ครับ
คือทางพวกเราเนี่ยเจ้าที่พวกเราเนี่ยก็ก็ติดตามคนกลุ่มนี้เช่นเดียวกัน
ครับ
เราก็รู้นะครับเงาของเขาทำอะไรกันบ้างมีอะไรกันบ้างตรงไหน
อืม อืม
เคยปีเครือญาติมีรีสอร์ทตรงไหนโรงแรมอะไร มันมันมีร่องรอยหมดแหละครับพี่ดนัยแต่ว่า
อืม อืม
ถ้าเขาทำโดยชอบแล้วก็ทำเพื่อประชาชนเนี่ยผมไม่ได้ติดใจแต่ว่าการเอาป่าออกจากพื้นที่
ครับ
เอาให้ประชาชนเนี่ยวันนี้เรามีพรบที่ กฎหมายมาตรา หกสิบสี่ ที่เราสำรวจราษฎรทำกินที่อยู่อาศัยเนี่ยคนดั้งเดิมเนี่ยไม่ซื้อขายเป็นมือเนี่ยเรามีอยู่แล้ว
ครับ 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 ครับ
เราสำรวจไปแล้ว
ครับ
แล้วคดีอีก สี่ร้อย กว่าคดีเนี่ยพวกนี้ต้องถูกเพิกถอนและถูกรื้อถอนมาเป็นป่าหรือไม่งั้นก็ต้องก็เป็นเป็นที่สาธารณะหรือที่ชุมชนก็ว่ากันไปตรงนี้ไม่ไม่ติดใจครับ
ครับ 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 ครับเส้นทางของเรื่องนักการเมืองท้องถิ่นผู้ตรวจการแผ่นดินและผ่านกลไกรัฐ ส่วนต่างๆที่เกี่ยวข้อง กลไกรัฐส่วนที่สำคัญที่สุดที่เป็นตัวชงเรื่องเข้าไปที่ครม.น่าจะเป็นคณะกรรมการนโยบายที่ดินแห่งชาติใช่ไหมฮะ
คือสกสชเนี่ยก็ต้องเรียนว่าวันนี้เราแก้ปัญหาพื้นที่ดังกล่าวชื่อว่าเป็นสวกเนี่ยที่ลุกล้ำเข้ามาในเขตอุทยาน วันนี้คณะกรรมการเนี่ยไม่ว่าจะเป็นคณะกรรมการคทชหรือว่าแมปเนี่ย ก็มีคณะกรรมการที่เป็นส่วนหนึ่งที่เป็นสปกอยู่แล้วพี่ดนัย
ครับ
แล้วเราจะไปพึ่งพาอะไรใครถูกไหมครับ
อืมอืม
วันนี้เจ้าหน้าที่ของอุทยานของกรมอุทยานหรือกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมเนี่ยเราพยายามที่พูดคุยเอาหลักการหลักฐานที่แท้จริงมาคุยกันแต่ว่าหลักการของของคณะกรรมการที่จะพยายามจัดคุยว่าวันแมปเนี่ยคือแผนที่เส้นสุดท้ายที่จะจัดการให้ทุกอย่างลงตัวแต่คณะกรรมการเนี่ยมันเป็นสปกอะฮะ
โอเค โอเค ครับ
เราจะเราจะคุยยังไงเพราะว่าเขาจัดการที่ดินแปลงดังกล่าวให้สปก
ครับ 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 ครับครับ พูดกันง่ายๆบางส่วนก็เป็นปัญหาที่เกิดจากการออกสปก.ลุกล้ำเขตอุทยาน แล้วก็เอาสปก.ไปเล่นแร่แปรธาตุ แต่ขณะเดียวกันก็มีคนของสปก.ร่วมเป็นกรรมการอยู่ในขั้นตอนต่างๆด้วยมันก็ ลำบากใช่ไหมครับประเด็นอยู่ตรงนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับคือ
โอเค
วันนี้เราจะผ่านคณะกรรมการบอกว่าคณะกรรมการที่ตั้งมาเนี่ย มันมันเป็นคณะกรรมการที่สามารถที่จะ
โอเค
ที่ไปซ้ายไปขวาได้เนี่ย
โอเค
มันมันอย่างนี้ไม่ถูกต้องเพราะว่าผมต้องอาศัยเสียงประชาชน
โอเค โอเคโอเคทั้งหลายทั้งปวงนะ
ครับ
มันมันชงกันมันกินกัน ในยุคของรัฐบาลลุงตู่แล้วก็เป็นมรดกบาปที่ต่อเนื่องมากระทั่งถึงรัฐบาลชุดนี้ใช่ไหมครับ
ก็ถ้าแนวทางเส้นทางเนี่ยมันคือพี่ดนัย มันไม่ได้เป็นแปลงแรกแล้วก็เป็นแปลงเดียวที่เราเขาจะคิดทำนะครับมันเป็นโมเดลแรกตั้งแต่ ของทับลานแล้วก็ไปเสม็ด แล้วก็จะไปสิรินาถภูเก็ตแล้วก็จะมาที่เกาะช้างอันนี้เป็นเป็น
สำเร็จ สำเร็จ
step ที่เขาจะเดินต่อไปคือถ้าทับลาน
อ๋อเห
อ๋อคือ
เสร็จปั๊บเนี่ยก็จะ
รอฮะ
คือจะจัดการทั้งหมดเลย
ก็จะไปที่
อื
อืม
ใช่ครับใช่ครับ
ม
เขาจะยึดทั้งหมดเลย
ใช่ครับ
อ๋อจะใช้ทับลานเป็นต้นแบบจากนั้นก็จะอ้างเป็นต้นแบบเอาไปใช้จัดการกับเสม็ดกับสิรินาถภูเก็ตกับเกาะช้าง
อืม ต้นแบบโมเดล
ทีนี้ผมมีโอกาสได้พูดคุยกับผู้ใหญ่ในคณะกรรมการนโยบายที่ดินแห่งชาติเขาก็อ้างอย่างนี้ฟังได้ไหมครับเขาอ้างว่า ทุกจุดของประเทศไทยมักมีปัญหาพื้นที่ทับซ้อนการแก้ปัญหาพื้นที่ทับซ้อนมันก็จะต้องทำการสำรวจกันใหม่และเอาแนวที่สำรวจใหม่มาใช้ในการแก้ปัญหาพื้นที่ทับซ้อนเขาบอกว่าที่เขาจะกันพื้นที่ป่าทับลานออกไป สองแสนหกหมื่น เนี่ย มันเป็นผลมาจาก การสำรวจ กันใหม่แล้วก็ได้แนวเขตใหม่เป็นแนวเขตที่เรียกว่าแนวเขตปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม แล้วก็จะหยิบฉวยเอาแนวเขต สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ในมาแก้ปัญหาพื้นที่ทับซ้อนแล้วมันผิดตรงไหน
อืม
เอาผมอธิบายพี่ดนัยนิดเดียวคือจริงๆแล้วเนี่ย คือการแก้ไข ปัญหาของประเทศเรื่องการบุกรุกหรือว่าเข้ามาที่ทำกินของราษฎรเนี่ยมันเป็นแนวทางที่ถูกต้อง
ครับ
แต่ที่ให้ชัดกว่านั้นนะครับพอราษฎรอ้างว่าตนเองเข้ามาอยู่ในก่อนอุทยานแห่งชาติทับลานอันนี้เราเราไม่เถียงนะบางส่วนมาก่อนบางส่วนมาทีหลัง
ครับ ครับ
แต่ว่าไอ้ส่วนที่มาก่อนเนี่ยก็มาโดยผิดกฎหมายนะ
อืม
บอกว่ามาอยู่ก่อนแล้วท่านต้องได้หรือว่าไม่ใช่นะครับเพราะว่าถ้าท่านมาอยู่ก่อนท่านมีเอกสารหรือว่าสคหรือว่ายื่นเกี่ยวกับ ตั้งแต่สองสี่เก้าเจ็ด สองสี่เก้าแปดเนี่ยถ้ามีสคมีร่องรอยทำกินเนี่ยท่านออกเอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดที่ดินทำกินได้อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นถ้าท่านไม่มีหลักฐานใดเลยแต่การครอบครองนั้นท่านท่านถือว่าท่านอยู่โดยผิดกฎหมาย อุทยานแห่งชาติกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมเนี่ยเรามีพระราชบัญญัติอุทยานแห่งชาติสองห้าหกสองมาตราหกสิบสี่สำรวจราษฎรที่อยู่อาศัยในพื้นที่ป่าอนุรักษ์แล้วก็วันนี้สำรวจแล้วอสหนึ่งถึงอสหกเนี่ยก็สำรวจว่าตัวตนราษฎรที่ไม่มีการซื้อขายเปลี่ยนมืออยู่ตั้งแต่ดั้งเดิมเนี่ยเราสำรวจให้ แล้วก็พรบนี้เป็นประโยชน์ต่อราษฎรเพราะว่าเราจัดที่อยู่อาศัยและที่ทำกินให้ทั้งหมดเลยเราไม่มีการยึดคืนแล้วก็ให้ราษฎรจนถึงตกทอดทายาท
ครับ
อันนี้เป็นข้อดีของของพรบเราเพราะว่าคนที่อยู่เนี่ยจะต้องเป็นคนดั้งเดิมซื้อขายเปลี่ยนมือไม่ได้แต่ถ้ายกตรงนี้ให้เป็นสปกเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
มันซื้อขายเปลี่ยนมือกลุ่มทุนมันเข้ามาแทรกแซงแล้วถามว่าต่อไปอนาคตคุณภาพชีวิตของคนเนี่ยจะอยู่ยังไงมันไม่ใช่นะฮะครับ
ครับ ครับ ครับครับ
ค่ะ
ผมเข้าใจว่าพื้นที่ สองแสนหกหมื่น ไร่ที่เขาจะกันออกไปนั้น มันไปครอบคลุมพื้นที่ที่กำลังมีการดำเนินคดีกับผู้บุกรุกอยู่ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับคดีเนี่ยห้าร้อยกว่าคดีก็เป็นกลุ่มทุนทั้งหมด ราษฎรที่เขาอยู่ปกติธุระเนี่ยมันถือว่าอยู่ปกติสุขคือเขาเป็นคนดั้งเดิมเนี่ยเราไม่ดำเนินคดีเลยเขาก็ยังมีสิทธิ์ที่อยู่อาศัยตรงนั้นได้ตามปกติแล้วก็แล้วก็สำรวจแล้วเขาไม่ไม่มีการซื้อขายเป็นมือเนี่ยเราให้สิทธิ์เขาอยู่แล้ว
ครับ
เพราะนั้นกฎหมายของเราพรบเราเนี่ยออกมาด้วยความเข้มแข็งแล้วก็ประชาชนส่วนใหญ่ก็ก็เห็นชอบด้วยครับ
ครับ ครับ ครับใน สองแสนหกหมื่น ไร่ที่เขาจะเพิกถอนนั้นนะครับ ว่ากันว่า ไม่ต่ำกว่าหมื่นไร่ขึ้นไปเป็นพื้นที่ที่กำลังมีการดำเนินคดีกับผู้บุกรุกอยู่ใช่ไหมครับ
ทั้งหมดเนี่ยประมาณเกือบห้าหมื่นไร่นะครับพี่ดนัย
โอ้เหรอฮะ
ที่บุกรุกกำลังดำเนินคดีเหรอคะ
ใช่ครับ
ที่บุกรุกที่กำลังดำเนินคดีมีถึง
ใช่ครับ
ห้าหมื่น กว่าไร่และไอ้ ห้าหมื่น กว่าไร่นี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของ สองแสนหกหมื่น เหรอฮะ
ใช่ครับ
โอ้ย ทีนี้ถ้าเพิกถอนสภาพป่าไอ้คดีเหล่านั้นจะเป็นอย่างไรครับหลุดหมดเลยเหรอฮะ
ก็ พูดกันตรงๆอ่ะพี่นายมันก็นิรโทษกรรมนั่นแหละเพราะ
เอา
อ๋อก็คือเอาไปใช้ประโยชน์ได้ไงทำรีสอร์ทอยู่ก็ทำรีสอร์ทได้เหมือนเดิมใช่ไหมคะ
พอไปอยู่ในมือสปกเนี่ย ครับพี่ดนัยวันนี้นะครับเมื่อปีหกสี่เนี่ย
อ๋อเข้าใจนะ
สปกไปออกใบสปกสี่ศูนย์หนึ่งใบแข็งเนี่ยให้กับ ผู้ต้องหาที่เราจับโรงแรมรีสอร์ทโรงแรมรีสอร์ทหนึ่ง
อืม
เพื่อไปยื่นต่อศาลนะ
อืม
ออกเมื่อปีหกสี่นี่เอง
อืม
ขณะเดียวกันที่มันมีระหว่างคดีมีการแก้ไขเนี่ยสปกยังไปออกใบแข็งเพื่อที่จะไปยื่นอุทธรณ์ให้ศาลเห็นว่าที่เราไปดำเนินคดีเนี่ย เป็นพื้นที่ของสปกไม่ใช่เป็นของอุทยานแห่งชาติทับลาน
เอ้า
มันเกิดขึ้นมาแล้วนะพี่ดนัย
ไอ้มันทำได้ไงอ่ะ
ก็นี่นะฮะก็ถึงบอกว่าวันนี้เราเราความเข้มแข็งของกฎหมายไม่มียังใช้เทคนิคแบบนี้อยู่ผมว่าเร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 าจะไม่เหลือป่าอีกแล้วครับ
โอ้ตายแล้วถามนิดนึงสิครับ พูดถึงรีสอร์ทผมแวบขึ้นมาในหัวกามองเต้มันอยู่ในทับลานหรืออยู่ส่วนไหนครับ
อยู่ทับลานที่ไทยสามัคคีครับ
ไอ้ยะ
เป็นส่วนหนึ่งของทับลานไทยสามัคคี
ตกลง รีสอร์ทกามองเต้ที่พรรคพลังประชารัฐเคยไปใช้เป็นสถานที่สัมมนา พรรคของเขาเนี่ยมันอยู่ในส่วนของทับลานแล้วก็มีปัญหาใช่ไหมฮะ
ทั้งอีบูฮิลด้วยนะศาลสั่งรื้อแล้ววันนี้เราก็รื้อไม่ได้
ภูฮิล
ก็ก็ยังอยู่ครับคาราคาซังอยู่นะครับ
ภูฮิล
อินภูฮิลอะ
อิมพูฮิล
เป็นของใครฮะ
ครับ ก็ นั่นแหละครับก็เกี่ยวเกี่ยวข้องกันหมดแล้วครับทางทางฐานการเมืองพื้นที่ในพื้นในพื้นที่ครับ
เกี่ยวกับการเมืองในพื้นที่ใช่ไหมคะนักการเมืองท้องถิ่น
ครับ
ครับ
ก็ยังคาราคาซังก็ยังทำอะไรเขาไม่ได้อยู่ๆก็จะมีการผลักดัน
ใช่ครับ
สองแสนหกหมื่น ไร่ โอ้ ไปกันใหญ่มันจะจบอย่างไรครับตรงนี้ครับจะจบอย่างไรครับ
ก็ เราก็ต้องอาศัยพลังของประชาชน ที่ผมเชื่อว่าคนทั่วไปเนี่ยถ้าได้ฟังข้อมูลทั้งหมดนะครับเรา
ครับ
เราบอกว่าประชาชนที่อยู่นะครับก็วิงวอนว่าท่านยังนี้ยังมีสิทธิ์ที่อยู่อาศัยที่ทำกินเหมือนเดิม
ครับครับ
แล้วก็เราก็จะปัดกวาดบ้านคนที่เป็นกลุ่มทุนเป็นนายทุนเนี่ยเราจะเอาออกให้หมด
ครับ ครับ
ค่ะ
ในส่วนที่เหลือถ้าถ้าศาลสั่งรื้อถอนแล้วก็
อืม
ไม่ ไม่ไม่มีการจำคุกหรือว่าเราลงอาญาให้ที่เหลือก็จะปรับเป็นพื้นที่สภาพป่าหรือใช้ประโยชน์ร่วมกันเท่านั้น
ครับ ครับ
ค่ะ
เองไม่มีอะไรที่นั่นเลยเพราะว่าประชาชนมีที่อยู่ที่สาธารณกินแน่นอนครับตามพ
ครับ
ค่ะ
รบอุทยานแห่งชาติครับ
ครับ ครับครับคำถามสุดท้ายครับ ตามกฎหมายการเพิกถอนพื้นที่ป่าต้องเปิดรับฟังความเห็นประชาชนและขณะนี้เข้าใจว่ากรมอุทยาน กำลังอยู่ในขั้นตอนของการเปิดรับฟังความเห็นประชาชน กระบวนการตรงนี้ของกรมนี้จะเปิดรับฟังความเห็นไปจนกระทั่งถึงวันที่เท่าไหร่ครับ
เอ่อเริ่มตั้งแต่ ยี่สิบแปด มิถุนาถึง สิบสอง กรกฎาคมนี้ครับ
สิบสอง สัปดาห์นี้
วันศุกร์นี้เองนะวันศุกร์นี้เอง
ศุกร์นี้แล้วนะฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
นะวันนี้วันอังคาร
ศุกร์นี้แล้วนะฮะ
ใช่ครับครับ
ค่ะ คุณ
ดังนั้นดังนั้นอยากจะให้คุณชัยวัฒน์ฝากถึงสังคมสักนิดหนึ่งสิครับ
ค่ะจะช่วยอะไรตรงนี้ได้บ้างคะ
ก็ในความเห็นส่วนตัวผมเนี่ยผมคัดค้านเต็มเต็มร้อยอยู่แล้วก็ขอประชาชนที่เห็นว่าการอนุรักษ์ป่าของผู้พิทักษ์ป่าเจ้าหน้าที่ที่เดินป่าดูแลป่ารักษาป่ากันเนี่ยด้วยความห่วงใยเนี่ยก็ขอให้ท่าน
ค่ะ
เข้าไปในเว็บไซต์ของกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชคลิกไปที่อุทยานแห่งชาติทับลาน
ค่ะ
แสดงความคิดเห็นเข้าไปมีมีข้อความที่กรอกไม่มากหรอกครับก็ท่านไปแสดงความคิดเห็นได้ในเรื่องของ
ครับ
เห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยครับ
โอเค
ประชาชนนี่คนไทยทุกพื้นที่ได้หมดใช่ไหมคะไม่จำเป็นต้องอยู่ในพื้นที่อุทยานใช่ไหมคะเป็นคนไทยนี่เข้าไป
ได้ ครับได้หมดเลยครับทั่วทั่วประเทศไทยครับได้หมดเลยครับ
โอเคได้ครับได้ครับครับขอบพระคุณมากครับ
อ่าช่วยกันเข้าไปค่ะ
คุณชัยวัฒน์ครับ
ครับครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะผอ.สำนักอุทยานแห่งชาตินะคะคุณชัยวัฒน์ ลิ้มลิขิตอักษรค่ะ
โอ้ขนลุก
พี่นายแนวทางนึงที่ช่วยได้ก็คือเข้าไปร่วมแสดงความคิดเห็น
ครับ
ถึงวันที่สิบสองนี้เท่านั้นตอนนี้เขาบอกคนเข้าไปแสดงความคิดเห็นนะเราดูไม่ได้เพราะว่าเขาทำเป็น Google Form ที่เขาจะเห็นกันกับเจ้าหน่วยงาน ห้า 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 หกหมื่นคนเท่านั้นเอง
แต่ผมดูอากัปกิริยาภาษากายของข้าราชการในกรม
กรมอุทยาน
อุทยานตั้งแต่ระดับกรม
ค่ะ
ลงมาจนกระทั่งเจ้าหน้าที่ที่ทำงานอยู่ในเขตอุทยานทับลาน
เขาไม่เห็นด้วย
เขาก็ไม่เห็นด้วยนะ
แต่เขาทำอะไรไม่ได้
เขาก็แสดงออกอ้อมๆในเชิงของการปลุกม็อบนะ
ใช่เพราะฉะนั้นถ้าใครไม่เห็นด้วยที่จะมีการเพิกถอนป่าแห่งนี้นะคะเข้าไปร่วมแสดงความคิดเห็นเพราะถึงวันที่สิบสองกรกฎาคมนี้เท่านั้นเอง